แบรนด์น้องใหม่ขนรถยนต์ไฟฟ้าโมเดลแรก เปิดตัวในไทย พร้อมกดราคาสู้เจ้าตลาดแม้จะเสียเปรียบในงาน Motor Expo ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตต่อจาก EP ที่แล้ว กับการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่และแคมเปญต่างๆ ในงาน Motor Expo นะครับ ซึ่งยังคงมีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเด่นๆ ที่หลายๆ คนสนใจ แต่เมื่อวานเนี่ยเปิดตัวในช่วงค่ำทางเราจึงขอแชร์ข้อมูลต่างๆใน EP นี้ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกนะครับที่เราจะพูดกันใน EP นี้นั่นก็คือ Geely ที่ได้เปิดตัว Geely Galaxy EX5 ซึ่งสำหรับ Geely ในต่างประเทศนะครับ แบรนด์นี้ก็มีมานานแล้ว และแบรนด์ในเครือของ Geely ก็เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยหลายแบรนด์ แต่คราวนี้นะครับมาทำตลาดในชื่อแบรนด์ Geely เอง โดยเป็นการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าโมเดลแรกนั่นก็คือ Geely Galaxy EX5 ซึ่งถือว่าเปิดตัวในราคาที่ดีมากเลยนะครับ และมากับ 2 รุ่นย่อยนั่นก็คือ Geely Galaxy EX5 รุ่น Pro นะครับ ในราคาที่ 899,000 บาท และ Geely Galaxy EX5 Max ในราคาที่ 989,000 บาท ซึ่งทางธนบุรีพาณิชย์นะครับ ก็ได้จัดส่วนลดพิเศษสำหรับงาน Motor Expo และเป็นการฉลองครบรอบ 84 ปี ด้วยส่วนลดอีก 40,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้า 1,084 ท่านแรกทำให้ Geely Galaxy EX5 รุ่น Pro นะครับ ราคาเหลือ 859,000 บาท และ Geely Galaxy EX5 รุ่น Max ราคาเหลืออยู่ที่ 949,000 บาท โดยจะมาพร้อมกับแพ็กเกจต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี ประกันรถนาน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร ประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตร ฟรี home charger พร้อมติดตั้ง ฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง 8 ปี ฟรีค่าจดทะเบียนรถ ฟรีพรมผ้ายาง พร้อมกรอบป้ายทะเบียน สำหรับไฮไลท์และความพิเศษของ Geely Galaxy EX5 นะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่ารุ่นนี้ได้ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่รูปแบบใหม่ที่ทาง Geely พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับสเปคที่จำหน่ายในประเทศไทย นั่นก็คือ Geely Aegis Short Blade Battery รวมถึงใช้แพลตฟอร์ม Geely Global Electric Architecture หรือว่า GEA Platform ซึ่งจะมีการรวมระบบขับเคลื่อนที่เรียกว่า 11 in 1 ซึ่งฐานการผลิตระบบส่งกำลังของ Geely Galaxy EX5 เป็นฐานการผลิตเดียวกับระบบส่งกำลังของรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงอย่าง Lotus ซึ่งส่วนตัวแอดมินมองว่าขนาดแบรนด์ Geely นะครับไม่ได้เซ็น MOU และตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย การใช้รถยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีใหม่ และทำราคาได้ขนาดนี้ในประเทศไทยนะครับถือว่าไม่ธรรมดา และสู้แบรนด์เจ้าตลาดได้อย่างแน่นอน มาดูในด้านขุมพลังและสมรรถนะของ Geely Galaxy EX5 Pro นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว ให้พละกำลังสูงสุด 218 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรได้ใน 6.9 วินาที ความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่แบบ Short Blade Battery ความจุ 60.22 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับการวิ่งไกลสุดที่ 495 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ส่วน Geely Galaxy EX5 Max นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว ให้พละกำลัง 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ใน 7.1 วินาที ความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับ Short Blade แบตเตอรี่ขนาดความจุ 60.22 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งไกลถึง 490 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC และทั้ง 2 รุ่นนะครับ รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับสูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จไฟกระแสตรงหรือ DC Fast Charge นะครับ สูงสุดที่ 100 กิโลวัตต์ ชาร์จจาก 30-80% ได้ใน 20 นาที รองรับ V2L ที่ 3.3 กิโลวัตต์ ซึ่งสิ่งที่รุ่น Max มีมากกว่ารุ่น Pro นะครับ จะเป็นหลังคากระจก panoramic พร้อมม่านบังแดดหลังคาทึบเปิดปิดด้วยไฟฟ้า จอ HUD แบบ Wide Screen เบาะที่นั่งตอนหน้าแบบ Zero Gravity พร้อมที่รองน่อง ปรับด้วยไฟฟ้า ไฟ Ambient และระบบช่วยเหลือการขับขี่ Autonomous Level 2 Plus ซึ่งส่วนอื่นๆนะครับก็จะให้มาพอๆกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Multi Link Disc Brake หน้าหลัง ซึ่งด้านหน้านะครับจะมีครีบระบายความร้อน ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว และโหมดการขับขี่ 3 โหมด ส่วนภายในนะครับก็จะมีจอมาตรวัดขนาด 10.2 นิ้ว ซึ่งรุ่น Pro นะครับจะไม่มีจอ HUD และพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน ส่วนระบบความบันเทิงนะครับก็จะให้จอกลางทัชสกรีนมาที่ 15.4 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และระบบสั่งการด้วยเสียง ติดตั้ง Wireless Charger 50 วัตต์นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ USB 4 ตำแหน่ง รองรับการอัปเดตแบบ OTA ลำโพง 16 ตำแหน่ง และระบบเสียงรอบทิศทาง Flyme Audio ซึ่งระบบความปลอดภัยที่รถยนต์ไฟฟ้า 2 รุ่นย่อยนี้จะได้รับนะครับ ทาง Geely ให้มาถึง 9 ระบบ มาต่อกันที่รถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ Leapmotor ซึ่งรถยนต์ในเครือ Stellantis นะครับ ซึ่งรถยนต์ในเครือ Stellantis นะครับ ก็มีวิ่งในประเทศไทยหลายแบรนด์เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Jeep Peugeot Maserati Citroen Alfa Romeo และอื่นๆ ซึ่งการมาของ Leapmotor นะครับ เป็นการมาผ่านตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย อย่างพระนครยนตรการ โดยมาเพียงหนึ่งรุ่นนะครับ ในราคา 198,000 บาท ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะของ Leapmotor C10 นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว ให้พละกำลัง 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 7.5 วินาที ความเร็วสูงสุด 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งจะจับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 69.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุดที่ 477 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับนะครับอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ และ DC Fast Charge นะครับสูงสุดที่ 84 กิโลวัตต์ รองรับการชาร์จจาก 30-80% ได้ใน 30 นาที ในส่วนนี้นะครับก็อาจจะถือว่าความเร็วในการชาร์จนะครับอาจจะช้ากว่ารถยนต์ไฟฟ้าคู่แข่งไปบ้าง และในส่วนของช่วงล่างนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็นแบบ Multi Link พร้อมดิสเบรกหน้าหลังและครีบระบายความร้อน ส่วนล้อนะครับจะให้มาที่ขนาด 20 นิ้ว ในส่วนของภายในนะครับทาง LEAPMOTOR C10 ก็ยังคงมาพร้อมกับความครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงหน้าปัดแบบ Soft Touch เบาะที่นั่งตอนหน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกมองหลังแบบป้องกันแสงสะท้อน รวมถึงระบบความบันเทิงนะครับก็จะให้จอกลางมาที่ความละเอียด 2.5K ขนาด 14.6 นิ้ว พร้อมระบบปฏิบัติการ Leap OS 4.0 แท่นชาร์จไร้สายที่วางแก้ว 4 ตำแหน่งพร้อมช่องเก็บของที่คอนโซลกลาง ลำโพง 12 ตำแหน่ง ซึ่ง LEAPMOTOR C10 นะครับก็ให้ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะและระบบความปลอดภัยมาถึง 36 ระบบ และล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว และหากมีการเปรียบเทียบในเรื่องของความคุ้มค่านะครับสำหรับ LEAPMOTOR C10 อาจจะต้องเหนื่อยนิดหนึ่ง ส่วนทางค่าย MG นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง im ls6 หรือ MG IM6 นะครับ แต่ในการแถลงข่าวมีเพียงการเปิดลงทะเบียนความสนใจ MG IM6 ล่วงหน้า เพราะมีการเพิ่ม line up สำหรับ MG Cyberster สีพิเศษ ส่วนบูธของ Neta นะครับ ก็มีเพียงการแนะนำ product ใหม่อย่าง Neta S Shooting Brake หรือว่า Neta S ในเวอร์ชัน Station Wagon ยังคงไม่มีการทำตลาดในประเทศไทยสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งผู้บริหารของ Neta นะครับก็แง้มว่าถ้าหากมีเสียงเรียกร้องจากคนไทยมากพอสมควร อาจจะมีการนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยหลังจากนี้ และนี่ก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่น่าสนใจอีก 2 รุ่นนะครับในงาน Motor Expo 2024 ซึ่งส่วนตัวนะครับก็มองว่าภาพรวมสำหรับงาน Motor Expo 2024 นี้ ยังคงคึกคักและทวีความรุนแรงในการแข่งขัน เพื่อแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดพอสมควร อย่าง BYD นะครับที่มีการลดราคา byd Seal สูงสุดถึง 400,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้ราคาในงาน Motor Expo นะครับต่ำล้านลงไปแล้ว ก็อาจจะทำให้มีคนลังเลนะครับระหว่างรถยนต์ซีดานไฟฟ้าที่เพิ่งเปิดตัวอย่างจูนหยอแอร์นะครับที่รุ่นท็อปราคา 800,000 กว่าบาท ต่างจาก byd Seal รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆแสนกลาง แต่ได้ซีดานไฟฟ้าที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็มีศูนย์บริการครบครัน และยิ่งเป็นรถไฟฟ้าประเภท SUV นะครับ ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าประเภทนี้ราคาต่ำล้านก็มีให้เลือกมากมาย อย่าง GAC aion V นะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวมาแถมทำราคาในงาน Motor Expo ได้ค่อนข้างดี อีกทั้งยังมีออปชันต่างๆ ที่คำนึงถึงความอเนกประสงค์ครบครัน หรือแม้กระทั่ง Geely Galaxy EX5 นะครับ ที่ให้เทคโนโลยีใหม่มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวแพลตฟอร์มใหม่ หรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่รูปแบบใหม่ล่าสุดที่ทาง Geely ได้พัฒนาขึ้นมาร่วมกับ S-Volt และเจ้าตลาดอย่าง BYD นะครับ ที่มีการปรับราคา BYD Atto 3 ในงาน Motor Expo อีกครั้ง รวมถึง Neta X ที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน และยังมีรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LEAPMOTOR C10 MG ZS EV Omoda C5 EV และอีกหลายรุ่นนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่างานนี้มีเลือกยากกันแน่นอน หรือแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้าประเภท MPV นะครับ ตอนนี้ก็มากันครบ 4 ค่ายแล้ว ซึ่งถ้าพูดถึงรถยนต์ MPV นะครับ ทางค่ายญี่ปุ่นอย่างนิสสันก็มีการเปิดตัว Midsize MPV อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นอย่าง Nissan Serena ในงาน Motor Expo 2024 นี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งทางเรานะครับก็ไม่แน่ใจว่า Midsize MPV ไฟฟ้าล้วนอย่าง BYD M6 จะสู้ได้หรือไม่ โดย Nissan Serena นะครับ เปิดตัวในราคา 1,469,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดของญี่ปุ่น ส่วนรถหรูหรือว่ารถยุโรปนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีการทำราคาได้ดีขึ้น รวมถึงแคมเปญ Motor Expo นะครับ ซึ่ง Mercedes-Benz เท่าที่ทราบนะครับ ตอนนี้มีส่วนลดสูงสุดถึง 1 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว ไม่เว้นแม้แต่ BMW i4 หรือแม้กระทั่งการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จากค่าย Volvo นะครับ ที่เราจะได้เห็นรถยนต์ SUV ไฟฟ้า Full Size จากสวีเดน ที่ทำราคาต่ำกว่า 5 ล้านกันแล้ว หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change ว่ากับเรา Neo Tech Thailand.